ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับพวกเราในรายการ ที บี เอฟ Ready Go ครับ รายการ ที บี เอฟ Ready Go ของเรานะครับ ก็จะพาเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ
ไปตามสถานที่ต่างๆ ตามติดเทรนด์ทั้งเรื่องกินและเรื่องเที่ยว
ซึ่งช่วงนี้ก็เข้าในฤดูหนาวกันแล้ว อากาศบ้านเราก็ยังร้อนอยู่เลย กรุงเทพนี่ก็ยังร้อนมากเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าอากาศที่กรุงเทพร้อนแบบนี้ค่ะ พวกเราจึงหาสถานที่คลายร้อน อย่าว่าแต่คลายร้อนเลยดีกว่า ต้องเรียกว่าหนาวแบบสุดขั้วโลกเลย
หนาวมากครับ รู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องบินไปญี่ปุ่นเกาหลีจีนอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปนะครับ
ใช่
ที่กรุงเทพนี้ก็มี
ที่บางนานี่เองค่ะ และสถานที่ที่เราหมายถึงก็คือ
นี่ครับ Harbin ICE Wonderland ครับ ครับ แล้วก็ Harbin ICE Wonderland นี้นะครับ ก็สร้างอยู่บนพื้นที่ สามพันสามร้อยหกสิบ ตารางเมตรนะครับ
ซึ่งใช้น้ำแข็งถึง หกร้อย ตันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ แล้วก็สถานที่นี้นะครับ ภายในจะมีอุณหภูมิติดลบถึง สิบห้า องศาเลย แล้วข้างในก็จะมีแสดงนะครับ เกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆของแต่ละประเทศนะครับ
รวมถึงการจำลองสถานที่สำคัญทั่วโลก ซึ่งแสดงผ่านประติมากรรมน้ำแข็งนะคะ
ครับ ภายในวันจะเปิดวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลา เก้าโมงครึ่ง ถึงกี่ทุ่มนะ สองทุ่ม
สองทุ่ม
อืม
แล้ววันเสาร์และวันอาทิตย์รวมถึงวันนักขัตฤกษ์นะคะ จะเปิดเวลา เก้าโมงครึ่งถึง สามทุ่มครึ่งค่ะ
ครับ แล้วยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันข้างในไปเลย
ก่อนที่เราจะเข้าข้างในนะคะ เราก็ต้องมาที่จุดจำหน่ายบัตรค่ะ ราคาผู้ใหญ่อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาท เด็กที่ส่วนสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท ผู้สูงอายุ สามร้อย บาท และชาวต่างชาติ ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หลังจากที่เราเข้ามาข้างในนะคะ เราก็จะพบกับจุดรับเสื้อและถุงมือค่ะ ราคาเช่าเสื้อนะคะอยู่ที่ แปดสิบ บาท และราคาจัดจำหน่ายถุงมืออยู่ที่ หกสิบ บาทค่ะ
ค่ะ นอกจากนั้นคือหากผู้ใดที่ไม่ต้องการเช่าชุดนะคะ คุณสามารถที่จะนำเตรียมมาเองจากที่บ้านก็ได้ อ่าสามารถที่จะอ่านำ accessory ทั้งหมวกทั้งอะไรแล้วแต่ค่ะ ที่คุณต้องการคือเพื่อที่จะแบบอ๋อพอถ่ายรูปออกมาแล้วดูดีเนาะเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตามสบาย ใช่ไม่ต้องมาเช่า
คือสามารถที่จะนำมาเองได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปรับชุดกันเลยดีกว่า
ค่ะ Harbin ICE Wonderland ยินดีต้อนรับนะคะ ด้านในของเรามี สี่ โซนนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เครื่องเล่นด้านในมี สาม อย่าง มี ice car เสียรอบ ยี่สิบ บาท อีก สอง อย่างฟรีค่ะ เป็นสไลเดอร์กับล่องแก่งนะคะ ทางออกของเราจะอยู่โซนด้านนู้นค่ะ สังเกตตามภาพนิดนึง ก่อนเข้ ข้ามสะพานมีสัญลักษณ์อยู่ทางซ้ายมือรูปหัวใจสีแดง เขียนว่า Harbin ICE Wonderland คือประตูทางออกนะคะ ทางนี้ออกไม่ได้เป็นประตูฉุกเฉินเฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้น บัตรหนึ่งใบเล่นได้แค่หนึ่งครั้ง ออกแล้วคือออกเลยนะคะ นอกจากลูกค้าจะไปเพิ่มเป็นแบบ free day นะคะ แบบบุฟเฟ่ต์เพิ่มอีกแค่คนละ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ เข้าออกเข้าออกแบบบุฟเฟ่ต์ก็จะอยู่ที่นี่ปิดที่สามทุ่มครึ่งนะคะ ออกแล้วอย่าเพิ่งถอดเสื้อโค้ทของเราออกปรับอุณหภูมิสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีด้านทางออกของเราก่อนนะคะ ถ้าลูกค้าถอดเสื้อออกเลยอาจจะไม่สบายได้นะคะ ออกแล้วนะคะ ไปนั่งเล่น ice bar ของเราก่อน ตอนนี้ ice bar ของเรานะคะ soft drink นะคะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสิร์ฟพร้อมแก้วน้ำแข็ง เสื้อโค้ทมีให้ฟรีนะคะ ค่าเข้าไม่เสียนะคะ ลองใช้บริการของเราดู อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มีผลต่ออากาศด้านในไม่ต้องเล่นได้ แบตเตอรี่หมดไวตกความชื้น ถ่ายรูปเสร็จแล้วลูกค้าเก็บไว้ในกระเป๋าแล้วค่อยออกมาถ่ายใหม่นะคะ ถ้าลูกค้าอยู่ถืออยู่ตลอดระยะเวลาการเข้าชมด้านใน โทรศัพท์มือถืออาจจะทำงานช้าลง หน้าจออาจจะรวนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเชิญเข้าด้านในเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองน้ำแข็งค่ะ
แต่แดนตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาข้างในเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หนาวอ่ะคนควันโชยดิ ที่นี่นะคะ ข้างในเนี่ยมีอากาศถึงขนาดติดลบ สิบห้า องศา หนาวจริงๆ เดี๋ยวเราเดินไปข้างในกันเลย เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่โซนใต้ทะเลค่ะ นี่นะคะ ข้างหลังเนี่ยก็จะเหมือนว่าเป็นใต้ทะเลทั้งหมด ทั้งหมดที่ทำนะคะ เป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะ ไม่มีส่วนผสมของอย่างอื่นแน่นอน เห็นไหมใต้ทะเล
ครับแล้วก็เราก็มาพบกับหนึ่งในสมาชิกเก่าของเรานะครับ ซึ่งไม่ได้มาตั้งนานแล้วนะครับ น้องเพร์ลครับน้องเพร์ล มันบาดใจน้องผมมากเลย
ตอนนี้นะคะ เราก็มาเจอพี่น้องที่พลัดพรากมาจากจากมานาน
แพนด้าครับ
หมีแพนด้า
หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมี
หมีแพนด้านะคะเป็นสัญลักษณ์จะว่าจะว่าสัญลักษณ์ก็ไม่ใช่อ่ะมันเป็นตัวตุ๊กตาที่แบบเราชอบกันมากกว่านี่พวกเราสลักกันไว้ที่เสื้อด้วยดูเสื้อแต่ละคน หนาวไม่ได้ถอดกันเนี่ย
<laughs>
มียิ้ม
ยิ้ม
สาวสาวเดินมาทำไม
สาวเดินมายิ้ม สวัสดีครับมาพบกับพวกเราในช่วง
สวัสดีครับ เนวี่เนวี่ครับ
ช่วง Navy Navy เนี่ยครับ จะเป็นช่วงการแนะนำเส้นทางการเดินทางไปสถานที่ต่างๆ ซึ่งวันนี้เรามาที่ไหนกันนะครับ
ฮาบินครับ
ฮาบิน
ฮาบินหินบาร์
เฮ้ ยัง มันคือ Harbin
ICE Wonderland
นะครับ ซึ่งอยู่แถวสุขุมวิท เส้นทาง
BTS
มาทาง BTS
ครับ เอ่อมาลงสถานีแบริ่งครับ ออกประตูหมายเลขสองพอลงมาจะเจอเลยครับแบริ่งเอ้ยลงมาจะเจอเลยครับฮาบิน
ครับส่วนเส้นทางที่สองนะครับ ถ้า ถ้าพี่ๆมาจากทางทางด่วนนะครับ ลงทางด่วนบางนา แล้วก็ไปกลับรถที่สะพานกลับรถไบเทคนะครับ เสร็จแล้วเราก็ชิดซ้ายเข้าสุขุมวิทนะครับ ตรงมาเรื่อยๆ เราจะเจอสถานีแบริ่งนะครับ แล้วก็กลับรถครับ กลับรถเสร็จแล้วพี่ๆก็ชิดซ้ายมือเลยครับ พอสุดสถานีปุ๊บเลี้ยวซ้ายเจอฮาบินเลยครับ
หนาวไหมครับ
หนาวครับ
ที่นี่หนาวมากเลยครับ แล้วหวังว่าจะมาพบกับพวกเราใหม่นะครับ ในช่วง
เนวี่เนวี่ครับ
นี่นะครับเราก็จะไปเล่นสไลเดอร์ครับ จะเล่นสไลเดอร์หรือเปล่าสกีสกีหิมะ
อ้าวตันปะเนี่ย
ไม่ตันไม่ตันไม่ทางครับเดี๋ยวเราจะไปสกีหิมะนะครับเนี่ยครับมันจะมาลองเลื่อนอย่างนี้นะครับ เนี่ยเราก็จะขึ้นไปตรงนั้น แต่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ อุโมงค์ครับ อ่ะอันนั้นคงไม่ใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่นะ
ของทางครับของทาง
นี่นี่นี่
ครับ หนาวอะครับ
ยี่สิบบาทนี่เล่นได้ไหนบ้างครับ ต้องเล่นอันนี้ใช่ไหม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่
ไอซ์คาครับ
อ๋อเป็น ice car นะครับ ก็จะวน ออกไปนู่น แล้วก็วนกลับมาจอดตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ลงตรงนี้เลย แล้วถ้าเป็นอันนี้ นี่เล่นฟรี กี่รอบก็ได้ อ๋อ
อันนี้เสียใต้อย่างเดียวครับก็น้ำฟรีครับ
โอเค โอเค งั้นก็มาเล่นนี่ครับ ice car ว้า
ครับ
ครับ พร้อมยังครับ พร้อมแล้วครับ เออ โอ้ยมียกล้อหน้านะครับ โอ้ ขอบคุณครับ ตื่นเต้นตอนโค้ง <laughs> โค้งโค้งเหมือนจะหลุดออกไปเลยนะ เล่นเล่นเล่นได้เล่นฟรี โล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  มียกล้อหน้าเลย วันนี้กำลังมาเจอกำลังมา โอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้ โอ้ เป็นไงครับเป็นไงครับ ตื่นเต้นตอนโค้ง เดี๋ยวพบกันอีกอันนะครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโซนหนึ่งใน Harbin ICE Wonderland นะคะ โซนนี้มีชื่อว่า Ice Bar ค่ะ ใน Ice Bar นี้นะคะ มีบริการเครื่องดื่มค่ะ มีทั้ง No L แล้วก็ L นะคะ ในที่นี้นะคะ เปิดถึงตีสองค่ะสำหรับใครที่ต้องการจะแบบนั่งดื่มชิลๆแบบท้าทายนะคะ ที่เราสามารถมาที่นี่ได้ค่ะ เพราะว่าในที่นี้นะคะ อุณหภูมิก็จะเหมือนกับ ในห้องนู้นเลยค่ะ ก็เพราะว่ามีอุณหภูมิติดลบสิบห้าองศา เดี๋ยวเราไปกินกันเลยดีกว่าน้ำแดงแก้วหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ แก้วที่นี่นะคะ มีความแตกต่างจากที่อื่นไม่เหมือนกันก็เพราะว่าแก้วที่เนี่ยทำมาจากน้ำแข็งเหมือนกัน เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะมาสัมภาษณ์น้องๆข้างในกันดีกว่าว่าสนุกไหมชื่ออะไรคะ ชื่อน้องออมสินใช่ไหมครับ ป่าครับ โอเคครับ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาถามหนูว่า สนุกไหมข้างใน สนุกปะ ข้างใน อากาศหนาวมากๆ น้องบอกหนาวมาก ถ้ามาอีกครั้งหน้าจะมาอีกปะ
อยากมา
อยากมาแล้วมันแล้วมาไหม
รอผมโตกว่านี้ก่อนครับ มันหนาวมากเลยอะ
อ้าว อ๋อ
ติดลบสิบห้าองศา
น้องทนไม่ได้ค่ะ แต่เราก็ทนไม่ได้เหมือนกัน <laughs> โอเค
ครับแล้วก็จบกันแล้วนะครับกับอีกหนึ่งวันกับที่
Harbin Ice Wonderland
Harbin Ice Wonderland ซึ่งก็ต้องบอกว่าเราได้ประสบพบกับประสบการณ์ใหม่ๆของพวกเรา
ใช่แหละ หนาวมาก
ติดลบ สิบห้า องศา ตอนแรกๆก็คิดว่ามันจะไม่หนาว แต่โอ้โหจริงๆหนาวมากครับทีมงานเต้นกัน
มันหนาวมาก
<laughs> ก็ สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่ก็มาได้เลยนะครับ ตามวันเวลาที่เราได้แจ้งกันไว้แล้วนะครับ แต่แล้วก็กลับมาพบกับพวกเรานะครับกับ ที บี เอฟ Ready Go วันนี้บ๊ายบายครับ
เอาเปิดเพลง
ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามีวิสกี้นำเสนอ ไม่มีขวด อันนี้ไม่ใช่ถ่ายอยู่เหรอ เรานุ๊ก
อ๋อ เกลียนเกลียนเลย เกลียนใช่ไหม
นี่เขาให้เล่นปะเนี่ย